สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาแก้ตัวนะคะ เพราะว่า ในช่องหนูนะ หนูสอนทำผมสีขาว มันไม่ได้ยินเสียงเลยจ้า หนูลองไปคลิกดู มันไม่ได้ยินเสียง วันนี้เราจะมาแก้ตัวนะคะ ก่อนแรกเลยก็ไปเป็นนินจาก่อนเลย ช่วงนี้หนูอะแปลงร่างเป็นสีชมพูแบบนี้บ่อยมาก เพราะว่าหนูอะทำเป็นบาร์บี้บ่อย ก็เลย โอ๊ย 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 โอ๊ยมดปี พอมดปีกอด มดปีกอด มันอยู่ในผ้าห่ม
อืม
นี่
อือฮึเบิ่งเบิ่งเอาออกก่อนเบิ่งลงมาก่อนลุกพ่อนุ่มละ พ่อนุ่ม ไป จะเล่าจะเล่าก่อน
เจ็บ
เออ
ทุกคนนั่งตรงนี้ โอเค ก่อนแรกก็ต้องเป็นนินจาก่อนเลยนะคะทุกคน
นอนระวังลูก ใส่นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนทิ้งก่อนนั่นน่ะ เออ อืม หาเบิ่งก่อนพ่อนุ่ม ลุงเบิ่งก่อน
เอเบียเบซูเร ไปเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายเพื่อจะพาผู้ผู้ชายไปเป็นนินจา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปูที่นอนก่อน
อืมทุกคนเอาแล้ว เมื่อกี้นี่เกือบหาชุดนินจาไม่เห็น โอเค ไปเริ่มกันเลย โอเคนะคะก่อนแรกเราก็ต้อง
นอนบ่
เออ
นอนเล่น เออนอนไหม
เอ้ยหนูชอบทำแบบนี้ จับมือผู้หญิงเนาะแล้วก็ปล่อยมืออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนุ่มปูนี่ก่อน
แล้วปล่อยเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปกด
เออ
เนี่ยมันไม่มีดวงตาเมื่อกี้มันไม่มีดวงตาก็ไม่เป็นไร
คงหาผ้าไปสลับ
แล้วก็ต้องไปจับมือ
เออ
อันนี้มานะคะ แล้วก็ ปล่อยอ่ะเราจะได้ร่างโคลนผู้หญิงคนนี้มาแล้วนะคะ พอเราได้ร่างโคลนของน้องโบวี่เออของโบวี่ที่เราตั้งชื่อให้นะคะ ก็คือโบวี่ซากุระนั่นแหละเออโบวี่นะคะ ก็ต้อง ทำให้น้อง ตาสีแดงอะน้องไม่ลืมตาก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอีกร่างหนึ่งเราก็จะเพราะว่าถ้ากลายเป็นผมสีขาวแล้วอะน้องจะหัวขาดทันทีเพราะว่าเรา
น้ำห้องน้ำ เออ
เอาหัวน้องมา แต่ว่าเราจะลืมตาได้ตามปกติเลยเย้ เอาเราก็จะได้ร่างคนแบบ ผู้ชายมันมาตลอด แล้วก็ได้ร่างคนของเรามาแล้วแล้วก็ ต้อง ไปแปลงร่างเป็น แล้วก็ต้องทำให้ตัวสีขาวโพลน เออก็เลื่อนลงไปเลยเลื่อนลงไปเลย แล้วก็ตรงนี้เลยนะคะ คือกดตึ๊ดอ่า เป็นแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็ไปเป็นตัวเจ้าสาวเลยจ้า เจ้าสาวนะคะก็จะใกล้ๆนะก็ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราวงให้นะทุกคนเราต้องไปตัดต่อ ถ้าหนูไม่วงก็ขอโทษด้วยนะคะนี่เขาจะประกายเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องทำให้หัวเขาเป็นสีขาวก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องอุ้มค่ะ เสร็จโอ้ยปูตัวผู้ชายอุ้มเสร็จแล้วก็ต้องมาอุ้มอีกแล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วก็ไปเปลี่ยน นี่เห็นไหม พอเราเดินนะคะ
เออลูกมาเอาลูกมาพ่อลูกแล้วเอาอันนี้ไปสะเหล่านี่
เห็นไหม เห็นไหม
กินนมอีกไหม
มันเดินมันวิ่งเว้ยมันวิ่งแบบเหมือนเราวิ่งนั่นแหละเออ โอเคต่อไปนินจานินนินนินจาโอ้โหย มันไม่ลืมตา <laughs> ใครก็ได้ช่วยหนูด้วยน้องไม่ลืมตาอีกแล้วน้องตาย อ่ะพอเราเปลี่ยนชุดอันอื่นก็จะลืมตาแบบนี้เลยนะคะ ก็นึกว่าน้องไม่ลืมอ่ะ
นั่น
เมื่อกี้หมด
ไอ้บอปูดเรียบร้อยแหละ ไปเล่นทำไม
เกี้ยวหมดปีกอันนั้นเราพอสะเหล่าอย่าง
เนี่ยพ่อลูกเราเอาไปสะเหล่านี่แหละ
มันกัดต้องโบกโคตรเจ็บเลยเมื่อกี้นี่ ต้องสลับทุกอย่างนะ
ไม่ต้องเอาขึ้นไปกินข้างบนเด้อ อย่างนี้เด้อก็ทำอย่างนี้เด้อ ขึ้นไปนอนได้ข้างบนอ่ะเออ
โอเค ทุกคนคะ
ไปกินนมไหม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำตัวผู้ชายกันอีกเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องไปเป็นตัวนินจาก่อนนะ
เอาอยู่ไหม เดี๋ยวพ่อหนุ่มจะไปซักผ้า
นินจา
หืม อืมแค่นี้เด้อ วันนี้ต้องกินแค่นี้
แล้วก็ต้องไปเป็นนินจากั นก่อน เลย
เร็ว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  อ่ะจับจับ พ่อหนุ่มเราไปบิดน้ำนะ
อ่า ต่อไปเลยค่ะ แล้วก็ต้องไป
เกี่ยวหมดละ
จับมือกับตัวผู้ชายแล้วก็ทำแบบนี้ก็เหมือนของผู้หญิงนั่นแหละ
นี่นะ
แต่เราก็จะคุยกับร่างคนของผู้ชายเหมือนเดิม
โอ้ยเอ็ดเองนะเฮ้ย
เออ โอเค โอ้ยเหมือนเจ๊ เลย อ่ะเขาไม่ลืมตา เอาไม่นะไม่นะไม่นะ เป็นตัวผู้ชายเลยทุกคนขอโทษหน่อยนะคะ ขอโทษนะคะทุกคน ตัวผู้ชายก็จะเป็นชุด ตำรวจ ย้ำนะคะ ตำรวจ อันนี้ไม่ใช่ เอา หา เย่เร็ว โอเค ตำรวจ เอาลืมไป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  ไป ไป ไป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 ทุกคนเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมนะคะ โอ้มันขาวโพลนเหลือเกินแล้วบัดก็ ทุกคนเห็นไหมได้เห็นแต่หัว ทุกคนของผู้ชายของมันไม่ได้ อะก็ไม่เป็นไรเราต้องไปเปลี่ยนชื่อใช่ไหม โอเคน้องหัว แล้วก็ไปเป็นผู้ชายเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนเหมือนเดิมนะคะ อุ๊ยตำรวจนี่ แบบเดิมนะ อ้าว เฮ้ย ไฮ ไฮ โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้ไม่ไม่นะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่ไม่นะโอ้ไม่นะ นะ เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ทุกคนก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า เห็นไหม อ้าว เฮ้ยทุกคนเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร สำหรับใครนะคะที่อยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใต้ล่างนี้นะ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  ตาสีชมพูนะคะ สอนทำตาสีชมพูนะคะคลิปต่อไปเดี๋ยวหนูจะสอนทำตาสีชมพูเอง อุ้ยสวยอ่ะ บายบายนะคะผู้ชายไปดูของเขาคนอื่นได้นะเอ้ยแล้วอันนี้ก็น่ารักไปอีกอุ้ย นี่มากเลย แต่หนูจะมาลองทำให้มันทำไม่ได้มันก็เหมือนทรงผมสีขาวผู้หญิงมันทำได้อ่ะหนูลืมมันเมื่อกี้อ่ะ บายบายนะคะ หนูคงไม่ได้อะไรทุกคนเลยนะคะขอโทษด้วยนะ